สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านค้าเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน แนะนำร้านนี้เลยร้าน PowerPay มีเกมมากมายให้ทุกคนเลือกเติม โดยเพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจสามารถทัก inbox ไปที่เพจ Facebook หรือว่าแอดไปที่ ไลน์ แอด PowerPay หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เลยนะครับ จากนั้นเลือกเกมที่ต้องการอย่างเช่นเกม เจ็ดบาป กดเข้าไปที่ตัวเกม จากนั้นเลือกแพ็กเกจที่ต้องการที่จะเติม บอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยและบริการดีแน่นอน หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่องเจ็ดโอซ่ากันด้วยเนอะ เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีเหล่าเกมเจ็ดบาปทุกคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ็ดโอซ่า Channel กันอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปทำการตีเจ้าตัวบอสต้นกำเนิดตัวใหม่นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นตัวบอสที่เอาไว้ drop ของที่เอาไว้ปั้นเลเวล เก้าสิบห้า และเลเวล หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าบอสตัวนี้มันยากแล้วก็ไม่รู้วิธีในการตีนะครับแต่ผมเนี่ยจะมาทำการจัดทีมนะครับแล้วก็บอกตัวละครต่างๆด้วยนะครับว่าทีมที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับในวันแรกที่เราได้ลองทดลองเล่นกันนะครับแล้วก็ตัวละครที่เอาไว้ใช้งานเล่นเนี่ยนะครับในการตีทุกระดับเลยนะไม่ว่าจะเป็นระดับ normal hard extreme นะครับแล้วก็ระดับ hell นั่นเองเนาะก็จะต้องใช้ตัวอะไรบ้างนะครับตัวไหนที่ใช้ไม่ได้บ้างก็จะพยายามพูดในนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมจะพูดถึงเซตไอเทมที่ควรใส่ให้กับตัวละครเหล่านี้ด้วยละกันนะครับผมบัตรได้รับรู้พร้อมกันเลยครับว่าบอสเนี่ยมีอะไรที่เราจะต้องรู้ในการตีเจ้าตัวนี้บ้างละกันนะครับผมไปดูพร้อมกันเลยครับหลักๆแล้วนะครับตัวบอสเนี่ยจะสามารถเข้าได้ที่ด้านทางด้านขวามือนะครับตรงคำว่าต่อสู้ตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราเข้ามาทางคำว่าบอสสงครามบอสนั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าแบ่งแยกนะครับในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีแค่โบเบลมอสตัวเดียวเนาะซึ่งเบลมอสเนี่ยนะครับจะอยู่ข้างบนนะครับวิธีการเรียกให้เราสลับตรงนี้ครับระดับ Hell แล้วก็ระดับ normal เนาะซึ่งเราจะตีบอสตัวนี้ได้เนี่ยจะต้องผ่านนะครับด่านเนื้อเรื่อง ประมาณด่านที่ สองร้อยยี่สิบสองหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจากที่เขาบอกเอาไว้เนาะก็จะมีตัวบอสพวกนี้เข้ามาหรือว่าจะมีบอสระดับ Hell นั่นเองก็คือต้องเล่นเนื้อเรื่องไปสักระยะหนึ่งนะครับจึงจะเปิดมานั่นเองเนาะซึ่งบอสเนี่ยก็จะยากง่ายตามระดับนั่นเองครับโดยเบลมอสเนี่ยเราจะเปิดได้โดยการที่เรามากดตรงนี้นะเห็นนะคำว่า Hell เนาะกดปุ๊บเราก็จะเรียกเบลมอสได้สำหรับสามอันนี้เท่านั้นนะครับเขาบอกอยู่แล้วนะครับว่าสัตว์อสูรเนี่ยเบลมอสนะครับต่อวันสามครั้งนะครับเห็นไหมจริงๆเขาบอกหมดอยู่แล้วนะครับว่าเบลมอสเนี่ยเราจะปรากฏที่ด่านที่หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ตัวเทพอสูรต้นกำเนิดเนี่ยนะครับจะอยู่อันล่างอยู่แล้วนะครับถ้าเราอ่านนิดนึงเนี่ยเราจะเข้าใจครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะต่อมานะครับตัวบอสเราไปดูกันครับสำหรับความสามารถตัวบอสนะครับผมจะขอพูดที่ตัว Hell แล้วกันนะครับถ้าเปรียบเทียบระหว่างบอสตัวนี้กับบอสเบลมอสแล้วเนี่ยสำหรับผมนะครับในตอนแรกที่เราอ่านเนี่ยตัวละครมันค่อนข้างน่ากลัวนะแต่ว่าตัวเกมเนี่ยเขาได้ทำการแจกของต่างๆขึ้นมาทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้นเลเวลร้อยได้หนึ่งตัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะไปแยกทำคลิปให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าควรขึ้นเลเวลร้อยตัวไหนบ้างตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่นะครับก็จะแยกออกไปว่าใครเป็นสาย พี วี พี ใครเป็นสายอะไรอย่างนี้นะครับก็อยู่ที่ความถนัดในการหาของแล้วก็หาเขาเรียกอะไรเออเนี่ยหาเนี่ยนะครับง่ายๆว่าเป็นหาพลังแห่งเทพอสูรต้นกำเนิดละกันเนาะหรือว่าของไว้อัปเกรดตัวละครนะครับจะทำเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวว่าจะทำคลิปไว้ลงเป็นวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมตามนั้นเนาะหรือว่าวันต่อๆไปนั่นเองเดี๋ยวรอดูเวลาว่างก่อนละกันนะจะทำให้เนาะ โอเคครับบอสตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะที่เราต้องรู้เนี่ยบอสจะเป็นธาตุพลังชีวิตนะครับผมจะต่อสู้นะครับเผ่าพันธุ์ที่ได้เปรียบเนี่ยจะเป็นเผ่าคนยักษ์นะครับและก็เผ่าพันธุ์ที่เสียเปรียบเนี่ยจะเป็นเผ่านางฟ้าซึ่งหมายความว่าหลายๆคนเนี่ยจะมองว่าอลิซาเบธเป็นตัวละครตัวใหม่เข้ามานะครับเราก็ไม่รู้เผ่าพันธุ์มันเราก็ไม่รู้ skill มันใช่ไหมครับหมายความว่าถ้าเราลงกับบอสตัวเนี้ยอลิซาเบธนางฟ้าลงไปมีโอกาสแตกสูงมากครับเพราะว่ามันจะโบเออมันจะโดนบอสเนี่ยตบแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill ที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็น skill ยั่วยุนะครับผมก็คือการตั้งท่าแล้วยั่วยุให้บอสมันตีตัวละครที่ตั้งท่านั่นเองครับตัวละครที่สามารถมีเอฟเฟกต์ถอน debuff ของบอสฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองครับและก็จะเป็นไม่ได้ถอนเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดอยู่บนหัวเราเนาะนะครับอย่างเช่นพวกอาร์เธอร์หรือตัวอะไรเงี้ยที่คอยฮิวได้นะครับและต่อมาครับเป็นการกระหน่ำนั่นเองครับผมก็เป็นการตี จำไม่ได้แล้วมันคืออะไร <laughs> นะครับผมเออช่างมันกระหน่ำถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตีเข้าไม่สนทนทานนะอันนี้ผมจำไม่ผิดนะเออประมาณนั้นนะครับโดยตัวบอสเนี่ยถ้าให้แบ่งแยกนะครับระดับ normal เนี่ยจะมีเพียงแค่สอง phase เท่านั้น นะครับโดยสอง phase เนี่ย phase แรกกับ phase สองเนี่ยจะคล้ายๆใน Extreme แล้วก็ Hell นั่นเองครับและระดับ norm เอ่อระดับ Hard เนี่ยก็จะมีสอง phase เช่นกันนะครับแต่ว่าในสอง phase อันนี้ของตัวบอสเนี่ยมันจะยกเป็น phase สามเอ่อเป็น phase สองและ phase สามของระดับ Extreme และ Hell มาเหมือนเบลมอสเลยครับเบลมอสก็จะเหมือน Extreme แล้วก็ Hell นั่นเองเนาะชั้นหนึ่ง Normal ก็เหมือนเอ่อ phase ที่หนึ่งและ phase ที่สองทั้งสองอันนี้นะครับแต่ Hard เนี่ยก็จะเหมือน phase ที่สองและ phase ที่สามนะครับพอๆกันไม่ต่างกันเลยนะครับก็ง่ายๆประมาณนี้เนาะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับ Hell นะครับสิ่งที่เราต้องรู้เนี่ยคือการจัดทีมและ skill ของบอสครับว่าแต่ละ phase นั้นเราจะเล่นอะไรกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปนะครับเป็นการลงกับคนใน live stream นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณพี่บาสด้วยเช่นกันนะครับผมที่มาจัดทีมแล้วก็มาช่วยตีนะครับเพราะผมไม่มีใครช่วยตีเลย <laughs> ต้องขอบคุณพี่บาสด้วยจริงๆนะครับโอเคมาเรามาดูกันครับโดยบอสตัวนี้ใน phase แรกเนี่ยเราจะพยายามสังเกตนะครับ phase หนึ่ง phase สอง phase สามเนี่ย phase สามบอสจะ damage เบาครับแต่แล้วมันจะตีเราแรงตามเลือดที่ลดลงไปอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค phase แรกเนี่ยก็จะเลือดประมาณนี้พลังชีวิตเท่านี้นะครับดูเหมือนเยอะนะแต่จริงๆแล้วไม่เยอะเลยนะครับเพราะว่าเราใช้ทีมจะจัดให้เนี่ยก็จะผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าดูคลิปควบคู่ไปด้วยคุณจะเข้าใจวิธีการตีอย่างไม่ยากครับซึ่ง phase แรกนะครับหลักๆแล้วซึ่ง skill เนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากนะครับถ้าเราจะแบบตีง่ายๆโดยที่ไม่ต้องสนใจ skill เลยก็คือตีๆไปนั่นแหละ <laughs> จบแค่นั้นเองนะครับซึ่ง phase แรกเนี่ยเราจะทำการตีมันจะคล้ายๆ cap เลือดนะครับของตัวบอสนกเนาะหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมอร์ลินนั่นเองเนาะมันจะไม่สามารถจบได้ในการตี one hit เค โอ หรือว่ายังไงก็ตามหรือแบบเราตีหลักล้านเงี้ยมันจะลดลงแค่ สี่แสน หรือก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนั่นเองนะครับผมก็ตีไปประมาณสองสาม turn ก็ค่อยๆตีครับเป็นการเก็บการ์ดดองการ์ดเนาะประมาณนั้นนะครับ phase แรกไม่มีอะไรมากครับ phase ที่สองมาเนี่ยนะครับบอสเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์เนี่ยเขาบอกแล้วนะครับมันจะมีเอกลักษณ์สะท้อน damage นะครับแล้วก็ในตอนแรกเนี่ยนะครับมันจะมีหลบหลีกการโจมตีระยะประชิดนะครับเมื่อพลังชีวิตเหลือน้อยจะหลบหลีกทั้ง skill ระยะใกล้และก็ระยะไกลครับในตอนแรกเนี่ยของ phase สองเนี่ยใครมี skill ดี เอ็น เอ ให้ใช้ skill ดี เอ็น เอ ตีไปก่อนนั่นเองครับผมเพราะว่าเป็นการตีระยะไกลนั่นเองครับหรือว่าถ้ามี ulti ก็ใช้ ulti เปิดไปก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติบอสมันไม่ตายเนี่ยนะครับพอเลือดใกล้หมดเนี่ยนะครับมันจะเราจะไม่สามารถตีได้เหมือนกันเลยนะครับตั้งแต่ต้น turn แล้วก็ท้าย turn เนาะนะครับ เราต้องใช้เป็น ulti อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ยากนะเพราะบอสเองก็ไม่ได้ตีเราแรงอยู่แล้วด้วยแล้วก็ใน phase สองเนี่ยสิ่งที่ต้องต้องสำคัญเอาไว้นะครับคือบอสเนี่ยถ้าตัวละครทีมเราเนี่ยนะครับมีเอกลักษณ์นะครับผมถ้าไม่ตายที่เต็มแล้วมันจะโดนล็อกเกจอยู่นั่นเองแต่ว่าถ้าเรามีตัวอาร์เธอร์หรือว่าตัวละครที่มี buff นะครับช่วยในการตั้งค่าเนี่ยแล้วก็ลดอ่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับมีมีมี buff ที่ป้องกันทุกสถานะนะครับก็จะดีมากขึ้นเราก็จะสามารถใช้เกจ ulti ได้เช่นกันนั่นเองนะครับต่อมาฮะใน phase ที่สามเนี่ยไม่มีอะไรมากครับเหมือนเดิมเหมือน phase แรกเลยยัดยัด skill ไปก็จบแล้วนะครับคือบอสตัวนี้จริงๆมันมีแค่นี้จริงๆนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของการอธิบาย pattern เนี่ยจริงๆถ้าเราไล่อ่านเนี่ยเราจะเข้าใจใน pattern ของบอสทั้งหมดเลยนะครับมาเดี๋ยวเรานั่งอ่านกันแล้วกันเนาะใช้ skill buff ที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตลดลงอย่างมากครับทุกๆสอง turn นั่นเองและใช้ skill debuff ที่จะกำจัดการใช้ skill ของศัตรูทุกๆสาม turn ครับแต่ใน phase แรกเนี่ยเรามี ดี เอ็น เอ หรือตัวละครที่ตั้งค่าอยู่แล้วตัวละครอื่นๆมันก็เลยไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นครับเพราะว่าตัวบอสเนี่ยมันจะมีเป็นการโจมตีเดี่ยวอยู่แล้วที่เป็นแปะ debuff นะครับจะไม่สามารถจะทาไปตายได้แล้วก็ skill อีกอันนึงเป็นตีหมู่ซึ่งมันไม่ได้มันไม่ได้แปะ debuff ได้เราอยู่แล้วเลยเลยไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงครับส่วนนี้ก็เป็นแค่การ buff ตัวมันเองเฉยๆนะไม่ต้องกลัวครับแล้วก็ เป็นทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยใช้ได้เฉพาะ skill buff และ debuff นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่อย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่าถ้าเราได้อาร์เธอร์มานะครับเพิ่มขั้นการ์ดมาพวกนี้จะไร้ผลกับเราทันทีครับการจัดทีมจะคล้ายๆการตีบอสกระต่ายเลยนะครับต่อมาครับใน phase สองอธิบาย pattern อีกรอบนึงครับใช้ skill buff ที่จะสะท้อน damage ที่จะได้รับกลับไปอย่างศัตรูอย่างรุนแรงครับทุกๆสอง turn และทำให้ศัตรูอ่อนแอลงอย่างมากครับทุกๆสาม turn อีกครั้งเมื่อพลังชีวิตสูงกว่าจำนวนที่กำหนดเนี่ยจะหลบหลีกการโจมตีระยะประชิดเมื่อพลังชีวิตเหลือน้อยจะหลบหลีกทั้ง skill ระยะใกล้และระยะไกลนั่นเองครับหมายความว่าเมื่อ skill มันเหลือน้อยผมถึงบอกไงว่าเราจำเป็นต้องใช้ ulti เท่านั้นนะครับ skill ดี เอ็น เอ เนี่ยไม่สามารถตีได้นั่นเองนะครับตามนั้นไม่มีอะไรมากนะครับผมซึ่ง phase สองก็ค่อยๆยัดยัดไปนะครับซึ่ง skill ของเมลิดัสมืดเนี่ยก็ทำให้ทำการลดตั้งค่าของตัวบอสได้ทำให้เราไม่ได้รับ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่สบายและ easy มากๆครับต่อมาครับใน phase สามก็พยายามดองการ์ดตีเดี่ยวนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ใช้การ์ดไม่ว่าจะเป็นถ้าเรามีดัตอยู่แล้วเนี่ยดัตมืดนะครับก็เออก็สามารถเก็บ passive ในการที่ทำให้ทีมถึกขึ้นได้ด้วยแต่ผมจะมีการจัดทีมที่หรือว่าเป็นตัวละครนะครับที่เอาไว้แทนดัตเออไว้แทนดัตละกันนะครับผมเออประมาณนั้นก็ใครที่มีดัตมืดก็สามารถใช้ตัวละครเหล่านี้แทนได้นะครับถ้าตีไม่ไหวระดับ Hell ก็ลงไปตีระดับ normal hard แล้วก็ extreme เนาะต่อมาครับอธิบาย pattern นะครับพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอย่างมากทุกๆสอง turn ครับเมื่อถูกโจมตีจะลด damage ที่สร้างของศัตรูและลดพลังชีวิตลงของศัตรูทุกๆสาม turn พร้อมทางฟื้นฟูอย่างมากนั่นเองครับก็คือ phase นี้อย่างที่บอกครับมีการ์ดเลยใส่ให้หมดเลยตีให้หมดไม่มีอะไรมากเพราะบอสมันตีเบาและแค่เลือดเยอะเฉยๆนะครับแค่นี้เองบอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับซึ่งการจัดทีมจะเป็นดังนี้เลยครับเดี๋ยวพาไปดูนะโอเคครับนี่คือรูปภาพการจัดทีมอย่างที่ผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับตัวแรกนะครับตัวทำ damage เนี่ยที่ผมกากบาทอลิซาเบธนะครับเพราะหนึ่งเลยนะครับเราพาไปดูแล้วใช่ไหมว่าอลิซาเบธเนี่ยไม่สามารถลงได้นะครับแต่มันลงเป็น normal และ hard ได้ถ้าของคุณถึงพอนะมันก็ลงได้เช่นกันนะครับถ้าเรามีตัวตั้งค่าหรือทีมพร้อมอยากลงไปเพื่อแบบเฮ้ยพี่พี่เจโอค่าเขาไม่สามารถตีได้อะไรอย่างเงี้ยนะเออสมมุติแบบผมโดนไงเออนะครับแบบว่า เฮ้ยจริงๆมันตีได้อ่ะจริงมันก็ตีได้ถ้าคุณของถึงหรืออะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าตัวละครมันค่อนข้างอ่อนแอกับบอสตัวนี้เล่นได้ครับต่อมาเนี่ยฮอกแดงตัวละครที่มันแจกมานะครับผมตัวละครตัวนี้ก็เล่นได้ในช่วงระยะเวลากิจกรรมณช่วงนี้เลยนะครับจนกว่าจะหมดเวลาก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่งป่ะนะครับมันจะมีเวลาบอกอยู่นะสำหรับตัวฮอกนะครับก็จะเพิ่มหลายๆอย่างเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว damage ที่ดีในการลงบอสตัวนี้ได้สำหรับมือใหม่ก็ปั้นขึ้นมาตีบอสเก็บของจากบอสตัวนี้ได้สามารถลง Hell ได้ด้วยเช่นกันนะครับคล้ายๆบูฮอกเขียวเลยที่ผมเคยทำรีวิวไปแล้วตัวนี้ก็เช่นกันนะครับต่อมาครับตัว damage หลักในทีมที่ขาดไม่ได้จริงๆครับอย่างเมลูดัสมืดครับและก็ตู้ในตอนนี้นะครับก็เป็นตู้ที่มีเมลูดัสมืดด้วยแต่ออกค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะว่าตู้นั้นเน้นขายเนาะนะครับแน่นอนแหละถ้าจะรอตัวละครมันวนกลับมาเนี่ยทั้งอลิซาเบธและดัตนะครับคาดว่าประมาณสามเดือนหลังจากนี้หรือไม่ก็รออีกทีหนึ่งปีใหม่เลยนั่นเองนะครับตามนั้นนะฮะต่อมาดีเนี่ยแดงเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นตัวละครที่ broken แล้วก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆในการลงนี้นะครับตั้งท่าได้สอง turn แล้วก็ลด damage ทีมที่ได้รับอีกต่างหากนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดานะครับผมแล้วก็ตัวประสานจากด้านล่างดูได้เลยนะครับก็สามารถใส่เป็นทามิเอลฟ้าได้จริงๆทามิเอลแดงเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะครับทามิเอลแดงมันเหมาะสำหรับการ พี วี พี นะครับมันไม่สามารถเอาไว้ลงกับเจ้าตัวพวกบอสอ่าเขาเรียกว่าอะไรสงครามศึกทำลายล้างได้นั่นเองนะครับต่อมาครับการันแดงนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่คนมองข้ามมากๆนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเอาไว้ลงกับทีมสีแดงได้ดีและทำให้ทีมสีแดงเนี่ยเป็นการตีที่ไม่สนพลังป้องกันด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือเป็นตัวละครที่คนมองข้ามนะสำหรับใครที่ปั้นอยู่แล้วคนที่ชอบลง Guild War เนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่คนปั้นกันทุกคนอยู่แล้วนะครับผมต่อมาครับเดลี่ลีแดงถือเป็นตัวละคร damage ทางเลือกแล้วกันนะครับมันมีทั้ง buff และมีทั้ง damage ครับแต่ข้อเสียของมันคือถ้าการ์ดไม่ขึ้นเลยทำอะไรไม่ได้เลยครับมันต้องยอมเสีย buff ไปนะครับซึ่งบอสก็ ตามนั้นนะครับไม่มีอะไรมากหรอกเดลี่ลีก็ถือเป็นตัวละครที่เก่งอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เล่นได้เนาะแต่มันอาจจะช้ากว่าตัวอื่นเนาะเพราะตัวอื่นเนี่ยมันมี skill โจมตีถึงสอง skill เลยนั่นเองนะครับต่อมาก็ดัตลอสเวนอีกหนึ่งตัวที่คนลืมไปนั่นเองนะครับเป็นตัวละครตัวเก่า festival ลำดับแรกของเกมนี้นะครับเป็นตัวละครที่พูดตรงๆนะผมเองก็อยากจะได้มันมาทดลองเล่นนะครับแต่ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยเพราะผมเชื่อว่ามันเล่นได้แล้วบอสเนี่ยมันตีติด cri เราหนักมากๆเลยนะครับซึ่งดัตเนี่ยใครที่มีตันมีฟูอยู่แล้วก็ไม่ธรรมดานะผมว่ามันน่าจะเป็นตัวละครที่ตึงๆและเก่งอีกหนึ่งตัวครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยจะได้การ์ดขั้นสามอยู่ตลอดเวลาไงเออแค่นั้นเองนะครับต่อมาเลยนะครับซาคิดี้บอสเนี่ยจะมีการแปะ debuff ต่างๆทำให้ทีมถึกขึ้นอย่างมากและซาคิดี้ก็จะตีแรงขึ้นด้วยนะครับตามนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวที่คนมองข้ามครับต่อมาครับเราดูกันที่ support นะครับผมจะแนะนำแค่ประมาณสามตัวนะจริงๆมันมีมากกว่านี้ละกันเนาะแต่ว่าเอาตัวละครตามนี้ไปก่อนละกันนะครับ support ที่ขาดไม่ได้เลยโกเทอร์แดงครับตัวละครยุคแรกในการเพิ่มการ์ดหรือว่าเพิ่ม rank การ์ดขึ้นมาจนตอนนี้ก็ยังเป็นตัวละครที่ติด top ในการเล่นตีบอสหรือต่างๆนั่นเองครับโกเทอร์แดงปั้นขึ้นมาเลยครับต่อมาอาร์เธอร์แดงครับขาดไม่ได้สำหรับทีมที่เป็นการเพิ่ม ต้านทานนะครับ debuff ต่างๆนะหรือว่าป้องกัน debuff ต่างๆนั่นเองซึ่งถ้า คู่กับโกเทอร์แล้วนะครับบอกเลยว่าถ้าอาร์เธอร์ได้ buff ขั้นสามแล้วไม่ว่าจะเป็นเมลิดัสหรือตัวอะไรก็ตามมันจะได้ทั้งป้องกันโจมตีและก็เลือดนะครับแล้วก็มี buff ต้านทานสถานะต่างๆด้วยนะครับก็ดัดก็ยิ่ง buff เยอะใช่ไหมก็ยิ่งตีแรงขึ้นด้วยครับตึงๆเนาะต่อมาครับ support ลำดับต่อต่อไปเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครตั้งค่าอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถใช้แทน ดี เอ็น เอ ได้แต่ไม่เก่งเท่า ดี เอ็น เอ ครับซึ่งตัวละครมันมีดีตรงที่นะครับช่วยฮิวเลือดทีมนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่อะไรอย่างนี้เนาะนะครับแต่ต้องมีดัตมืดหรือว่าถ้าไม่มีดัตมืดก็ตัวละคร damage ตามนี้เลยซึ่งคุณจะมีฮอกแดงอยู่แล้วนะครับใครที่เป็นมือใหม่ไม่มีดัตมืดอย่าน้อยใจครับปั้นฮอกแดงขึ้นมาเล่นในช่วงนี้มันจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับต่อมาครับ sup ตัวที่สี่นะครับ เอเลนแดงตัวของวาเลนไทน์นั่นเองนะครับถ้าใครที่มี costume ครบนั่นเองผมบอกเลยว่าคุณตีตัวเนี้ยคุณจะได้รับของที่อัพแฟชั่นได้เพิ่มมากขึ้นด้วยและความสามารถของน้องจะช่วยทำให้ buff เนี่ยเหมือนกับแรงขึ้นด้วยนิดหน่อยนะครับประมาณนั้นและต่อมาครับตัว sup ก็จะเป็นตัวอย่างบันแลกนาล็อกครับช่วยทำคล้ายๆเดดเพียสเขียวละกันนะครับผมก็เป็นลดพวกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่เอาจริงแล้วดูแล้วก็ดีกว่าเจริโก้แหละนะครับแต่ว่ามันก็คือ phase สุดท้ายมันต้านทานมันเยอะนะครับการตีติดคีเนี่ยแทบจะไม่ติดเลยนะผมยังไม่เคยเจอติดเลยนะต่อมาก็ทีมที่ขาดฮิวหรือว่าไม่ได้ปั้นของมาสูงมากๆนะครับทีมอลิซาเบธเนี่ยนะครับผมอลิซาเบธก็เป็นตัวละคร heal ชั้นเลิศอีกหนึ่งตัวครับสำหรับ เอส อาร์ ที่ดีอีกหนึ่งตัวครับควรปั้นเอาไว้แล้วก็ตัวละครอย่างเดฟัสใช่ไหมหรือว่าเดฟอสป่ะเออประมาณนั้นละกันเนาะตัวนี้ก็จะทำให้ทีมตัวสีแดงเนี่ยถึกขึ้นมากๆนะครับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเฉพาะตัวสีแดงเท่านั้นนะตัวประสานก็ซาริเอลและทามิเอลตามลำดับครับซาริเอลเอาไว้ประสานพวกตัวละคร damage นั่นเองครับแล้วก็ทามิเอลเอาไว้ประสานพวกตัวแท้งหรือว่าตัวละครที่ไว้อยู่ๆนั่นเองครับส่วนอุปกรณ์เนี่ยผมไม่ได้พูดไปนะครับแต่จะขอพูดเป็นโดยรวมแล้วกันนะครับซึ่งตัวละครที่เป็นตัวทำ damage นะครับตัวละครดัตเนี่ยใส่เป็น damage นะครับแล้วก็เป็น critical นะครับเพราะว่าดึง damage ออกมาให้สุดแล้วส่วน ดี เอ็น เอ เนี่ยส่วนใหญ่เป็นตัวแท้งใช่ไหมนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เอาไว้ทำเฉพาะเซตเลือดโล่นะครับแล้วก็การันเนี่ยก็ดาบ cri damage หรือดาบโล่ก็ได้นะครับเดลี่ลิก็ดาบ cri damage หรือดาบโล่ก็ได้ดัตลอสเวนก็ดาบ cri damage ดาบโล่ก็ได้เหมือนเดิมครับผมจะบอกอย่างนี้เสมอครับตัวละครตัวไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะทำเซตอะไรก็ตามเนาะให้ดูตัวละครครับถ้าเป็น damage อยากดึงประสิทธิภาพมาสูงสุดก็ใส่เป็นดาบ critical นั่นเองนะครับหรือว่าโจมตี critical นั่นเองนะครับส่วนตัวละครที่มีสอง skill นะครับที่เป็น skill หนึ่งเป็น skill โจมตีและอีก skill หนึ่งที่ไม่ skill โจมตีนั่นเองหรือว่า skill ที่มี damage นะให้แนะนำว่าใส่เป็นเลือดโล่ไปเลยนั่นเองนะครับหรือว่าหลักๆแล้วอ่าน skill ของตัวละครเพื่อดึงประสิทธิภาพของตัวละครมาให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับเรามาดูทางด้านล่างขวากันบ้างครับสำหรับทีมที่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมมีคลิปวิดีโอนะครับจากการ live stream สดนั่นเองเนาะก็คือเอามาให้ทุกคนได้ดูครับทั้งเป็นวิธีการตีอะไรอย่างนี้เนาะแต่ในคลิปอาจจะมีการพูดอะไรนิดหน่อยแต่ก็ไปดูกันละกันนะครับผมก็วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยแล้วกันเนาะก็จัดทีมจัดอะไรประมาณนี้นะครับ turn แรกก็พยายามแบบใช้การ์ดโกเทอร์อะไรเงี้ยพยายามดองการ์ดให้ได้พยายามส่งสติ๊กเกอร์บอกกันจะเป็นอะไรที่ดีมากครับยิ่งเราเล่นกับเพื่อนด้วยยิ่งเข้าใจกันได้มากแต่ถ้าเล่นกับคนอื่นเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนเตะออกจากห้องสูงมากถ้าคุณไม่มีตัวละครตามใจเขานะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคนี่ก็คือการจัดทีมของตัวละครในการลงเจ้าตัว บอสนะครับเทพอสูรต้นกำเนิดนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตีกับบอสตัวนี้กันเลยแล้วกันนะครับไปดูกันเลย ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ <laughs> ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ ได้อยู่เลยมานิดนึง เลยมานิดนึง เลยมาประมาณหลักพันมั้งใช่ไหมอันนี้คำนวณแบบตอนมึนๆนะฮะ ชิบชิบชิบ อ่าเห็นป่ะเลยมานิดเดียวจริงด้วยนะครับผมเนาะเมื่อกี้ตีไปห้าแสนห้าหมื่นหกพันนะครับมันขึ้นมานิดนึงนะเลยมาประมาณนิดนึงก็ถึงอยู่ โอเคเพิ่มเติมคือการ์ดไม่น่าวางการ์ดงี้เลยว่ะ <laughs> โอเค รู้เรื่องนะเขาเรียกว่ารู้เรื่องนะ ใช้การ์ดอาร์เธอร์ตีสองใบเพื่อให้ทีมถึกไปก่อนหนึ่งที เราก็ตั้งท่าไปก่อนตึงๆนะฮะ ถ้าการ์ดไม่ขึ้นยื้อทวิโก้ไม่ไหวเพราะมันมีแต่เลือดไงใช่ไหม ก็นั่นแหละอลิสอะยื้อได้กับตัวไอ้นั่นอะยื้อได้อยู่นะครับแต่ของต้องสุดนะโอ้โห very good card นะฮะ very good จริงๆ <laughs> กูกูจะส่งอะไรดีวะ <laughs> เนี่ยพอเราจะเอาจริงในเฮลเนี่ยการ์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะ <laughs> หัวร้อนเป็นหนึ่งแล้ว คุณดูการ์ดผมสิฟันปลาสุดๆอืม very good นะฮะ โอเคงั้นจังหวะนี้ก็ผมจะทำการ อ่าไงดีวะ เรารวมการ์ดไปก่อนละกันเอางั้นเลยเหรอ โอเคงั้นก็อืม อืม อย่างนี้ละกัน ผมลืมสลับที่โกเทอร์ครับ สลับที่โกเทอร์จริงๆมันต้องเอามาอยู่ทางซ้ายสุดนะเผื่อการ์ดมันทับนะ เอา passive หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไม่ได้ passive เลย ตั้งท่าเดียนมาหน่อยลุกเร็ว เออดีมากเออโอ้โหไม่ใช่โกเทอร์ใบนี้สิลูก เฮ้ยแปลกๆนะ <laughs> แปลกๆนะ อือแปลกๆนะอือ อืมมาทำไมวะเนี่ยแปลกๆนะ เอาแล้ว อืมตั้งท่าไปก่อนละกันนะฮะ เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเคลียร์การ์ดนะฮะ คือจังหวะนี้ทั้งสองคนเน้นเน้น passive ดัตขึ้นมาอย่างหนักเลยนะใช้การ์ดตีเดี่ยวทุกอย่างที่มีนะฮะในโลกใบนี้
面倒かけないでよね。
โอเคได้อยู่ เดี๋ยวผมแชร์ตีไปเอง นะฮะผมใช้สองใบเลย เพราะว่า ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้เดี๋ยวผมเกตตีดีแอนไว้ด้วยเอาไว้ฮิว ใช้ดัตไปก่อนดัตผมเบาอยู่แล้ว โอ้โหการ์ดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ตาหน้าแล้วกันใช้ตาหน้าแล้วกันครับใช้ตาหน้า คิดว่าไหวอยู่ใช้ตาหน้าแล้วกัน เพราะว่าเพราะว่าอาร์เธอร์ผมคิดว่าบนมือเขาน่าจะมีอาร์เธอร์อยู่ใช่ไหมสลับเอานะครับตาหน้าน่าจะได้อยู่ คิดว่านะจังหวะนี้ต้องเคลียร์การ์ดอะถ้าไม่งั้นไม่ไหววะ ไม่ไหวเลยดูกับฟันพูดดูการ์ดที่ขึ้นบนมือสิครับทุกคน แต่ละฝั่งฮะการ์ดโกเทอร์เป็น damage หลักไปแล้วครับตอนนี้ จะไหวหรือเปล่าโอเคได้อยู่ฮะไอใช้ได้ ไอใช้ได้ โอ้โหแล้วการ์ด damage ผมเต็มมือเลยอะ น่ารักว่ะ โอเคเขาก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ลืมไปว่า ดี แอ มันใช้ไม่ได้นี่หว่ามันโดนลดเกณฑ์ตีใน phase สองอุ้ยโคตรแรง พอแล้วจะตายเลย <laughs> โอ้โหซัดกูจะแตกเอา ใช้ไปเลยใช้ไปเลยนะ โอ้ซัดแรงเกินซัดแรงเกินนะจังหวะนี้ buff เลยเหรองั้นเราก็ก็ต้องใช้ ulti ไปปะ อ่าดีแอนตั้งท่าแหละแน่นอนนะฮะแล้วก็ดูดเลือดกลับมาก่อนดีไหม เก็บ ulti โกเทอร์ไว้ก่อนละกันนะฮะดูดเลือดเดียนกลับมาก่อนละกันเอาชัวร์ นะครับ เพราะว่าเรามีเกต ulti ของโกเทอร์ไว้ใช้อยู่แล้วใช่ไหมตอนที่ว่าท่าไอ้นี่มันขึ้นมาเราก็จะได้ไว้ใช้มันอีกทีนึง การน่าเกลียดขึ้นตอนเนี้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะ ได้ไหมได้อยู่ไหมตายเนี่ยบอสตายเนี่ยเฮ้ยแต่ทำไมมันบางจังวะ ไม่ทำไมบอสมันบางจังวะทำไมรู้สึกว่า extreme มันมันถึกกว่า แปลกๆนะ แปลกๆนะ stat หลอกป่ะคิดว่า stat น่าจะหลอกแหละ เออนะ เออ ยัดมาจังหวะนี้ยัดละดูจากภาพน่าจะยัดไหวนะ เฮ้ยผมว่า stat มันหลอกว่ะจริงๆใช่ ดี เอ็ม มันชนะแต่ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่า stat มันหลอกว่ะ คือคือคือต้องบอกว่า Extreme อ่ะในตอน phase สองอะครับมันมันเหมือนกับมันถึกกว่านี้ทั้งที่มี buff อาร์เธอร์แล้วเหมือนกันนะมันถึกกว่านี้อะครับแต่ว่าอันเนี้ยพอลองดูอะใช้ skill แค่คนละใบเองอะบอสตายแล้วอะ เออผมว่ามัน stat มันหลอกนะ เออง่ายกว่าเบลมอนครับ แตกแล้ว ใครแตกดูดิ ใช่ง่ายกว่าเบลมอนครับจริงๆง่ายกว่าเบลมอนจัดทีมนี้ไปเลยครับในการตีเนาะก็ถ้าไม่มีดีแอนก็คงใช้เป็นมาโทน่าเลยครับแต่ว่า อืมนะครับถ้าไม่มีดีแอนก็ใช้มาโทน่าได้ครับแต่แค่ว่าดีแอมชนะธาตุไงมันชนะทางด้วยตัวละครมันมันเก่งกับดันนี้นะครับ โอเคนะครับนี่ก็ระดับ Extreme นะครับเอ้ยไม่ใช่ระดับ Hell เนาะก็ผ่านทั้งหมดนะครับในการตีนะครับคิดว่าไม่น่าจะยากเนาะทีมที่ใช้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตีตัวบอสนะครับมีทั้งวิดีโอแล้วก็เป็นการจัดทีมไปก่อนหน้านี้ที่ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็น tier ทุกอย่างหรือว่าเป็นทีมที่ใช้ในการตีบอสตัวนี้นะครับก็คือจะย่อยแคบลงมาแล้วถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยผมจะเอาตัวละครมาแบบ สิบยี่สิบ ตัวเลยซึ่งมันเยอะเกินไปนะครับอันนี้ก็เอาเป็นว่าเอาเฉพาะตัวละครที่เราทำขึ้นมาแล้วไม่เสียหายละกันนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับสำหรับการตีบอสตัวนี้ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าบอสตัวนี้ถือว่าตีง่ายกว่าเบลมอสด้วยซ้ำครับแล้วก็ถ้าลงเฮลหรือว่าลงอะไรเงี้ยยืมทีมเพื่อนไปเนี่ยบางทีเราไม่ต้องไปหัวร้อนเหมือนเบลมอสที่ต้องตีสาม turn ด้วยนะครับน่าจะเป็นทีมที่เล่นได้ง่ายและก็ตีได้ง่ายอีกหนึ่งทีมนะครับผมยังไงก็ฝากการจัดทีมนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีอะไรสงสัยหรือว่าเอ่ออยากให้ช่วยอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมถ้าว่างแล้วผมจะเข้าไปอ่านแล้วกันเนาะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันนะ